สวัสดีครับผมรายการ Zoster TV นะครับ วันนี้ก็ จะมา เปิดของฟรีแล้วนะครับผมมาเปิดการแลกเชลนี่เลยครับผม แลกเชลเป็น cash นะผมแล้วของ ของรางวัลฟรีนะก็เป็นการ์ดยุโรปนะครับผม เราก็จะมาชดเชยกันจะหายไปสองอาทิตย์หรือเปล่าก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเฮ้ย ไปเปิดกันเลยดีกว่าเออใช่ครับผมมันมีอะไรมาใหม่นี่นะครับผม ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับผมซื้ออันนี้มากับอันนี้มานะครับผมสองอันนี้แล้วก็ แต้มอัปเกรดนะครับผมผมก็ซื้อมาแล้วนะครับผมมีแค่นี้แหละครับโอเคไปเปิดกันดีกว่าเราก็จะแถมให้หน่อยนะครับผมมันจะเปิดนี่ก่อนนะเปิดล่อก่อนโอเคเอานี่ก่อนหน่อยว่ะ top ร้อยสิบปีปัจจุบันปะเออใช่น่าจะปัจจุบันนะ โอเคผมกดเลยไป โอ้โหเฟอร์มิโนบวกสอง ซื้อมาสองเอ้ยเท่าซื้อไม่เท่าไหร่ไม่รู้ฮะเจ๊งนั่นแหละเจ๊ง โรนลโดบวกห้ามา ขอบวกห้าได้ปะ top ร้อยน่ะ โอเคไป โอ้โหวินเล่นบวกสามล้านเดียวเจ๊งโอเค เดี๋ยวว่าเป็นนี่ล่อไปแล้วกันโอเคมา ขอสิบ เอ็ม ขึ้นก็พอแล้ว ต้อนรับไปดีหน่อยดีเนี่ยอัปเกรดเนี่ยขอดีๆหน่อย โอเคใบแรก ไป โหแปดแสน อยู่ไหนวะ ห่วยแตกครับผม โอ้โหเอ้ยขอขอสิบล้านขึ้นได้ไหมอ่ะนักเตะใหม่ไป ไป โอ้โห มันไม่เจ๋งว่ะ ขออีกสักสิบ เอ็ม ได้ไหม เห็นเขาเปิดได้โซเลสเกเบล ขอเลวันดอฟกี้ก็ได้ทำตาม มาซิยาวก็ได้ไหมโอเค ไป โอ้โหสามแสน โอ้จาวิดมาติเนสยังไม่สุดท้ายด้วยนะ โอ้โหอยู่นี่ โอ้ ก็ จบไปนะ ก็ขอจากลาไปนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม